FIIL CC Pro หูฟัง True Wireless เรือธงในราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้นะคะมันจะมาพร้อมกับ เอ เอ็น ซี สามารถตัดเสียงรบกวนได้ ตัวเคสเนี่ยสามารถชาร์จแบบ wireless นะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้รวมเคสเนี่ย สามสิบ ชั่วโมง ที่สำคัญคุณสามารถเอาเจ้าเครื่องนี้นะคะ ต่อกับมือถือของคุณเพื่อปรับแต่งนะ Equalizer ได้ด้วย เพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยและเทียบกับราคา เพราะฉะนั้นตัวจริงจะเป็นยังไง เดี๋ยวอุ้มเนี่ยไปเล่าให้ฟังกันเลย เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ขอมาเริ่มที่ดีไซน์แล้วก็การพกพากันนิดนึง อย่างที่อุ้มเคยบอกในหลายคลิปค่ะว่าไม่สวยเราไม่พกใช่ไหม อันนี้เนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าทำดีไซน์ออกมาได้เก๋ไก๋มากๆเลย ด้านหน้าเนี่ยมันจะมีไฟนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของทาง FIIL เลย F I I L แบบนี้เนาะ มันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยจะเป็นแบบ in ear นะคะ ก็ตัวเคสเนี่ยขนาดเนี่ยถือว่ากำลังโอเคเลยนะ เดี๋ยวอุ้มจะขอชั่งนะคะ น้ำหนักให้ดูนิดนึงว่าหูฟังแต่ละข้างเนี่ยเป็นน้ำหนักเท่าไหร่บ้างมาเริ่มกันเลย หูฟังแต่ละข้างจะหนักอยู่ที่ ห้าจุดสอง กรัมนะคะ เอ่ออาจจะแบบไม่ได้เบามากนักนะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเลยว่าใส่สบายมากค่ะ แล้วเขาก็มี ear tip ตรงนี้มาให้เปลี่ยนด้วยนะ สำหรับคนที่ เอ่อใช้กับตัวนี้นะไม่ถนัดก็จะมีหลายๆไซส์มาให้ค่ะ ทีนี้ถ้าสมมุติเนี่ยอุ้มพกพานะคะ ทั้งตัวหูฟังแล้วก็ตัวเคสเนี่ยไปด้วยกัน น้ำหนักจะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ด กรัมนะคะ ก็ถือว่ากลางๆอะเนาะ ขนาดที่อยู่ในมือนะคะกำลังดีเลย อย่างหนึ่งก็คือคุณสามารถพกพาไปได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลาที่คุณใส่กระเป๋าเสื้อ หรือว่าพกใส่กระเป๋ากางเกงนะคะ พร้อมกับพวกกระเป๋าตังค์นะ ก็ยังสามารถพกพาไปได้ มีหลายรุ่นนะคะ ที่น้ำหนักเยอะหรือว่าตัวใหญ่นะคะทำให้รู้สึกว่าพกพาได้ยาก อันนี้เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้เลย วัสดุดูดีเลยนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จเนี่ยจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C และอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะคะ ว่าตัวนี้สามารถจะชาร์จนะคะแบบ wireless ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเรื่องการพกพานะคะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวอุ้มเนี่ยจะเชื่อมต่อกับมือถือให้ดูแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ งั้นเดี๋ยวมาเริ่มใช้งานกันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นจะใส่ให้ดูนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ เอออ่ะข้างขวานะ อันนี้ข้างซ้ายนะคะสิ่งที่ดีมากๆเลยคือนี่คือหูฟัง in-ear ที่ใส่สบายมากเลยทุกคน หลายๆตัวนะคะอุ้มจะชอบบ่นว่าใส่แล้วอึดอัดใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มันมีหลายๆอย่างนะคะที่ทำให้ใส่แล้วรู้สึกว่าเคลียร์มากๆ แล้วก็สามารถจะใส่เนี่ยเพื่อสนทนาได้เลยนะ เดี๋ยวอุ้มจะลองเปิดโหมดต่างๆให้ดูค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ ear tip ตรงนี้นะคะ เราจะสามารถเปลี่ยนได้ก็คือถ้าสมมติแบบเฮ้ยไซส์นี้มันอาจจะไม่พอดีกับหูเรา แล้วก็มีเปลี่ยนอีกสองไซส์นะคะ ให้เลือกในกล่องเช่นเดียวกัน ตัวนี้เนี่ยมันจะกันน้ำนะคะ อยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะใส่นะคะ แบบออกกำลังกายออกกำลังกายพวกนี้ได้นะ ทีนี้ เสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะของแบรนด์ FIIL ก็คือเราสามารถที่จะใช้งานนะ ร่วมกับมือถือได้เป็นอย่างดีเลย ที่สำคัญคุณสามารถจะเชื่อมต่อนะคะ Multi Device ก็คือคุณต่อตัวนี้แล้วคุณต่อมือถือนะคะ หรือว่าแท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะกดนะคะ เพื่อสลับไปมาได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ ถึงการทำงานในการสลับกันค่ะ ตอนนี้เนี่ยอุ้ม connect กับตัว ซี โฟร์ สี่ อยู่นะคะ ก็สังเกตว่าเป็นการเล่นเพลงเอ่อ Girl Generation ปกติเนาะทีนี้อุ้มจะแตะที่หูฟังค่ะ ประมาณ สี่ วินาทีนะ มันจะเป็น second tone นะคะคือได้ยินเสียงตืดแรก แล้วก็ตืดที่สองนั่นเองอ่ะลองเลย โอเค ตอนนี้นะคะมันจะทำการสลับและสังเกตดูว่าตรงนี้หายไปแล้วนะคะสำหรับ bluetooth ของตัว ซี โฟร์ สี่ นะคะปึ๊บ แล้วมันก็จะย้ายนะคะมาทำการ connect กับตัว ซี ห้าสี่ แบบนี้เลย แล้วก็สามารถกด play นะคะปึ๊บ เรียบร้อยตอนนี้มันก็จะได้ยินเสียงนะคะของ Pink Venom ง่ายมาก แล้วถ้าต้องการสลับอีกนะคะ ก็สามารถทำแบบเดียวกันสลับไปสลับมาได้เลย เปิดเข้ามาในหน้าแอป FIIL นะคะ สิ่งแรกที่เราจะเจอคือหน้านี้เลย มันจะเป็นหน้านะคะที่บอก status ของหูฟังของเราค่ะ หูขวาแบตเท่าไหร่ หูซ้ายแบตเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยแบตอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเออสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือมันบอกเลยว่าตอนนี้เปิดอะไรอยู่บ้างนะคะ แล้วเราสามารถกดที่ตรงกลางตรงนี้เพื่อเข้าไปที่หน้าเนี่ยปรับแต่งได้ ที่หน้าปรับแต่งเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายนะ อย่างแรกเป็นเรื่องของ Customize อี คิว สังเกตดูค่ะว่ามันจะมีเบื้องต้นนะมาให้เรา สาม แบบคือ Bass นะคะ Original แล้วก็ Treble ค่ะ เราสามารถกด More ตรงนี้ More เนี่ยยังมีแบบนะคะ ให้เราเลือกเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายเลย ขึ้นอยู่กับว่าโทนเสียงที่คุณชอบนะคะ ก็คือคุณเนี่ยกดฟังเพลงนะ แล้วคุณก็มานั่งเลือกตึ๊ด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 ได้เลยว่าคุณเนี่ยชอบแบบไหน เช่น สมมุติวันนี้ชอบแบบอยากฟังเพลงแนวแจ๊สนะคะ เราก็เลือกเป็นแจ๊สไว้ วันนี้อยากฟังป๊อปนะ ก็เลือกป๊อปเลือก อาร์ แอนด์ บี นะคะอันนี้ตามสบายได้เลย ส่วนอุ้มเสียงที่อุ้มชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือเบสนะคะก็คือตัว basic ตรงนี้เลยนะคะ เสียงนี่มันออกมาแบบแน่นตึบๆเลยนะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกัน อย่างที่สองนะคะ ตรงนี้คือเป็น เอ็ม เอ เอฟ Noise Tuning ค่ะ ความเจ๋งของตัวนี้ค่ะ จะมีโหมดนะให้เลือกเนี่ยภายในอีก สี่ โหมดค่ะ มีทั้ง Noise Cancelling มีทั้ง Open Mode นะคะ แล้วก็มี Wind นะ Cancelling Mode แล้วก็ Monitor Mode ค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกใช้เนี่ยตามการใช้งานได้เลย แล้วสามารถที่จะตั้งค่านะคะ ผ่านเอาหูฟังของเราได้เช่นเดียวกัน ต่อมาค่ะก็จะเป็นเรื่องของ Volume Adjustment นะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นเรื่องของความดังของเสียงค่ะ ที่หน้านี้เราสามารถเลือกได้นะคะว่าต้องการจะ control ผ่านหูฟังแบบ Full Control หรือเปล่านะ ก็จะสามารถปรับความดังของเสียงได้นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของ Low Latency Mode ความเจ๋งของหูฟัง FIIL คือ latency ของเขามันมีปรับได้ สาม แบบ คือแบบที่เป็นเกม แบบที่เป็น music นะคะ แล้วก็เป็นแบบที่เป็นวิดีโอ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเล่นอะไรนะ คุณก็มาเลือกตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน แล้วยังสามารถเลือกได้นะคะว่าต้องการให้การตั้งค่าที่หูฟังของเรานะคะ ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยเป็นการเปิดหรือว่าปิดตรงไหนค่ะ ก็มาตั้งได้จากตรงนี้นะเออแล้วยังสามารถจะ enable นะคะ voice assistant ได้อย่างเราใช้เนี่ยเป็น Google Assistant นะคะ ก็สามารถกดจากหูฟังของเราได้เช่นเดียวกัน แล้วเหมือนที่ผมบอกไปนะคะ ว่าสามารถ pair device switching ก็คือสลับไปสลับมาได้ มี wearing นะคะ detection ก็คือเราเอาหูฟังออกจากหูปุ๊บมันก็จะ detect แล้วก็หยุดนะคะ พอเราใส่กลับไปใหม่ปุ๊บมันก็จะดังใหม่นั่นเอง อันนี้แหละคือความครบถ้วนนะคะ ของหูฟังราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบคุณภาพเสียงกันเลยดีกว่านะคะ ด้วยเพลงจาก Blackpink เนี่ยแหละมาฟังกันเลย
널 잠재울 fire 잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like this that pink venom, this that pink venom, this that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom.
เออ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ อะทุกคน ตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับ driver นะคะ ขนาด สิบ นะมิลนะคะ แอล พี ดี Diaphragm คุณภาพเสียงดีเลยนะ ดีกว่าราคาอุ้มยืนยันคำนี้นะคะ แล้วความน่าสนใจของมันก็คือเสียงเบสเนี่ยให้เสียงเบสที่หนักนะคะ ฟังเนี่ยเรียกว่าประทับใจนะคะ แล้วก็เอ่อถ้าคุณเนี่ยชอบแนวเพลงนะที่เป็นฮิปฮอปนะ เป็นแบบแนวแบบอย่างเงี้ยคล้ายๆกับ Blackpink แบบเนี้ยคุณจะชอบมากเลยนะคะเอออีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยคือเมื่อกี้ที่อุ้มทำให้ดูแหละว่าเราสามารถจะ control นะคะ ผ่านการใส่ได้เช่นสมมติอ่ะสมมติอุ้ม play อย่างนี้ใช่ป่ะอุ้มถอดออกจากหูปุ๊บ มันก็จะหยุดให้เรานะคะ ถ้าเราใส่เข้าไปที่หูใหม่ มันก็จะ play ให้เราทันทีอ่าแล้วทีนี้นะคะเรายังสามารถควบคุมนะคะ เรื่องของแบบไอ้พวก noise cancellation นะได้ผ่านการกดนะคะ ที่หูฟังค้างไว้สองวิ มันจะเปลี่ยนแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยอุ้มใช้ noise cancellation อยู่ ซึ่งจะบอกว่า noise cancellation ตัวนี้เนี่ยทำได้ดีเลยนะ คือในห้องอุ้มเนี่ยมันจะมีเสียงแอร์ดังใช่ไหมคะ พออุ้มเปิด noise cancellation ปุ๊บ ไม่ได้ยินเสียงแอร์เลยนะ แล้วก็อันนี้อุ้มพอมาเปิดเป็น open mode นะคะ อุ้มสามารถจะสนทนากับทุกคนได้ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาที่เราเจอหูฟังนะคะ ที่เป็น in ear เราก็จะเกิดอาการว่าหูอื้ออ่าหลายรุ่นเนี่ยอุ้มจะปวดหัวเลยเวลาที่เราต้องพูดนะคะ แล้วก็ปิดเพลงแบบนี้ แล้วอุ้มจะสามารถกดอีกทีหนึ่ง อ่าอันนี้ก็จะเป็น off ไปนะคะ off นี่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้งานเท่าไหร่ แล้วก็จะกลับมาที่ noise cancelling นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราต้องการจะเปิดนะคะ ในส่วนที่เป็น wind cancellation หรือเปล่านะ อันนี้ก็แล้วแต่เราค่ะ เมื่อกี้นะคะอุ้มอธิบายไปแล้ว สอง ฟังก์ชันเนอะก็คือ noise cancelling mode แล้วก็ open mode นั่นเอง แต่ว่าตัวนี้นะคะสามารถทำได้มากกว่านั้น เพราะว่ายังมีนะคะ เอ็ม เอ เอฟ noise tuning นะคะ อีก สอง ตัว อันแรกคือเป็น wind cancelling mode นะคะ จะเป็นการตัดเสียงลมนั่นเอง อันที่สองนี่นะคะสำหรับ monitor mode เนี่ยก็จะเป็นการตัดเสียงรบกวนในย่านเสียงต่ำเท่านั้นนะคะ เพื่อให้เสียงคนพูดเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้น วิธีการง่ายๆเลยข้างขวาเนี่ยอุ้มจะเป็นการปรับสลับนะระหว่าง noise cancelling กับ open mode ด้านซ้ายนะคะ ถ้าอุ้มกดค้างไว้ สอง วิ มันก็จะเป็นการสลับนะคะระหว่างนะ Wind Cancelling Mode กับ Monitor Mode นั่นเอง ซึ่งนะคะถ้าคุณนะใช้นะคะต้องการจะประชุมอะไรแบบนี้อุ้มแนะนำนะคะไอตัว Monitor Mode เนี่ยใช้งานได้ดีมากๆเลย เราจะสามารถควบคุมนะคะเรื่องของความดังความเบาได้นะ เช่นสมมุติกดที่หูฟังข้างขวานะคะสามครั้งก็จะกลายเป็นเร่งเสียง กดที่หูฟังข้างซ้ายนะคะสามครั้งก็จะกลายเป็นลดเสียงนั่นเอง เรียกว่าครบมากๆนะคะเออหลายๆหลายๆตัวที่ราคาแพงกว่านี้ก็ชอบไม่ใส่บางฟังก์ชันมาให้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น FIIL CC Pro ตัวนี้นะคะตอบโจทย์เลยสำหรับการใช้งานจริงๆเรื่องต่อไปนะคะเป็นความสำคัญที่สุดของอุ้มนะตอนนี้เลยก็คือเอ่อสำหรับสาวๆนะที่กลับมา on stage กันเยอะแยะมากมายนะคะเราก็อยากจะดูให้มันเนี่ยเรียกว่าใส่หูฟังแล้วก็ค่าความหน่วงต่ำๆใช่ไหมคะตัวนี้ปรับแต่งได้เยอะแยะมากมายเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะการ on stage นิดนึงละกันว่าเสียงเนี่ยตรงกับภาพไหมนะคะอ่ะงั้นไปเริ่มกันเลย ตรงมากนะคะตรงมาก โอเค ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะสำหรับการดูนะพวกแบบ on stage แบบนี้ค่ะเดี๋ยวอุ้มขอเปิด Netflix ให้ดูด้วยละกัน เป๊ะนะเป๊ะ ขยายดู เป๊ะเป๊ะ โอ้โห ดีมากนะคะ ไม่ดีเลยไม่หน่วงเลย แล้วอุ้มเนี่ยก็ใส่นะคะ เล่นพวกเกมพวก อาร์ วี อะไรแบบนี้ก็ทำได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่หาหูฟังนะคะ ราคาไม่แพงนะ แล้วก็ความหน่วงต่ำๆเนี่ยตัวนี้ใช้ได้เลย
และสุดท้ายนะคะที่เราจะมาทดสอบกันเป็นเรื่องของคุณภาพไมค์นั่นเองเจ้าตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับไมค์นะข้างละสามตัวซึ่งทำหน้าที่แตกต่างกันไปอันนี้นะคะมาลองเนี่ยนั่งคุยนะคะในห้องที่มีเสียงรบกวนพอประมาณ คุณภาพเสียงออกมาเป็นยังไงนะคะให้ทุกคนเนี่ยลองตัดสินใจกันดูแต่สำหรับอุ้มเองนะคะที่เอามาใช้งานจริงเนี่ยอุ้มก็เอาไปใส่ที่สยามสยามอะไรแบบนี้ผลปรากฏว่าฝั่งคนรับนะคะที่ใส่หูฟังตัว FIIL CC Pro อยู่เนี่ยก็ได้ยินนะคะฝั่งคู่สายสนทนาเนี่ยเป็นอย่างดีแล้วคุณภาพไมค์ของตัวนี้นะคะก็เรียกว่าสามารถสนทนาได้สบายๆไม่ต้องกังวลเลย
เดี๋ยวนี้นะคะก่อนที่อุ้มจะมานั่งรีวิวหูฟังเนี่ยก็จะเดาเองค่ะว่าแบบอุ๊ยราคาตัวนี้ตัวนั้นจะอยู่เท่าไหร่ค่ะพอเดาของตัว FIIL CC Pro นะเกินไปเยอะเลยนะแล้วพอรู้ว่าตัวนี้มันแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้แหละเป็นตัวหนึ่งที่คุ้มมากๆสำหรับคนที่ชอบหูฟังนะคะที่เป็นแบบ in ear แล้วก็สามารถที่จะตัดเสียงรบกวนได้นะรวมทั้งสามารถที่จะใช้สนทนาไม่ว่าจะเป็นการประชุมอะไรแบบนี้ได้เป็นอย่างดีแล้วก็คนที่ชอบนะคะสำหรับเสียงเบสเนี่ยที่ค่อนข้างแน่นนะสามารถพกพาไปได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะเอาอุ้มเนี่ยติดนิดเดียวก็คือว่าไอ้ตรงเคสมันเนี่ยแอบจะหยิบยากไปนิดนึงนะคะนอกจากนั้นเนี่ยดีมากๆเลยสำหรับเจ้าตัวนี้เพราะฉะนั้นที่ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใครที่กำลังหาอยู่นะคะก็ไปจัดได้เลยสำหรับตัว FIIL CC Pro นะคะหน้าตากล่องเป็นอย่างนี้วันนี้ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้าไปแล้วสวัสดีค่ะ